เอา เอาอยากเล่นขาเอาเอางับเข้าไปโอ้เจ็บแล้วนะ มีฟันแล้วนี่ อ่ะอยากเล่นกับพี่ด้วยเอา โอ้โห โอ้ย โอ้โหโอ้ตายแน่ โอ้ตายแน่ ดีนะขี้ไปแล้วอ่ะ เอาเอาเอา เอาเอาตายตาย งานนี้เอา โอ้โอ้ รู้จักไหมนะเล่นกับน้องก็อย่าแรงมากนะงับแรงเจ็บนะ โอ้ โอ้โซ่รัดคอน้องโอ้ตาย โอ้จะสู้เลย ขมุกขมอมหมดแล้วอาบน้ำเมื่อวาน หนีเข้าบ้านเหรอ สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวจะหนีเข้าบ้านเหรอแต่ก็ยังไม่อยากหนีอยากเล่นโอ้ยดำปีเลย อาบน้ำแล้วนะทั้งสองตัวเมื่อวาน มันเหม็นไง โอ้ ไม่ไหวเอออยากเล่นกับขาแม่ดีกว่าใช่ไหมเออปลอดภัย เจ็บ อ้าฟันเล็กๆอ่ะเจ็บอยู่นะ เจ็บโอ้โห โอ้ยเล่นแรงเกิน เออเออโอ้ โอ้จะสู้กับเขาไหม โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาเน้นเอาเน้นโอ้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  โอ้ย หนีจะหนีเข้าบ้าน จะหนีเข้าบ้านไง แต่สุดท้ายก็ไม่เข้าบ้าน เออ เออ ยังจะมีเพื่อนหน่อยดีหน่อยใช่ไหมเหงามาหลายวันแล้วเนี่ยไม่รู้จะเหงามาสองวันแล้วเออ ไม่รู้จะยังไง แม่ก็ไม่อยากให้เล่น กลัวติดเชื้อนั่นน่ะนะโอ้ยโอ้ โอ้ขาแม่นี่ละโอ้โหคือจะอาเจ็บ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  เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ โอ้ยมันมีฟันแม่ถึงไม่ให้กินนมนี่ไง ไม่ต้องกินแล้วนมแม่น่ะ โอ้ยดำเป็นฐานแล้วน่ะเอ้ย ยังจะหาบ้านให้ปลาคาร์ฟอยู่เนี่ย นะ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟจับมือได้ไหมอ่ะจับมือจับมือมือมือขอมือก่อนมือมือมือโอ้ยมันบุกอย่างเดียวขอมือก่อนมือเป็นแม่มือเอามือขอมือหน่อยขอมือ ขอมือเอามือเออเก่งมากเป็นแล้วเป็นแล้วขอมือได้แล้วได้แล้ว เออโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะขอมือขอมือไหมขอมือมือสิมือเอามือมือมือมามือขอมือมามือเอออย่างนั้นแหละเก่งเก่งเก่งรู้จักแล้ว เออแม่ แม่ก็ไม่ให้กินนมสักทีเนาะไปกินแต่นม คนอื่นเขาเราก็จำตอนคืนก็มาเรียกพอเรียกไปหาก็ไม่ให้กินนมเออเล่นกับแม่ไป นี่แม่มันสวย แต่มันไม่ให้จับมันจะทำไงวะเนี่ยจับทำมันยังไง ไม่อยากให้มีลูกอีกละ ถ้าไม่มีลูกก็เลี้ยงได้อยู่นะ สองตัวสามตัวทั้งไอตัวพี่มันเมื่อกี้ นี่ปลาคาร์ฟจะมีคนเอาไปไหมเนี่ย ฮะ หมองหมดแล้วน่ะ คุก ฐานเมื่อกี้อะ เล่นกับพี่อะ เอาเข้าไป โอ้โห อยากกินนมแต่แม่ไม่ให้กินอยู่อยู่ให้ลูกกินนมหน่อยสิ ให้ลูกกินนมหน่อยเออ เออนะอยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นกับแม่เอ้าใครมาอีกล่ะ หมาหมามา โอ้หมาใหญ่ๆมานั่นน่ะ นั่นแหละ บางตัวก็เป็นพันนั้นน่ะ จะหนีเข้าบ้าน <laughs> ได้ยินเสียงหมาใหญ่ๆจะวิ่งหนีเข้าบ้านอย่างเดียวอ่ะเออเข้าบ้านเลยปะ คันอีกแล้วอาบน้ำให้เมื่อวานเองฮะหมัดมีหมัดอีกแล้วมั้งเนี่ย ฮะ มีหมัดเยอะอีกแล้วไปเอากับแม่มาใช่ไหมไปนอนที่แม่นอนใช่ไหม เออ เข้าบ้านได้แล้วไปไปครับ ขอมือมือมือ ขอมือหน่อยเออมือ นี่ มืออ่ะขอมือไม่ใช่ขอมือมือน่ะมือมือมือมามือเอองั้นแหละโอ้ย โอ้ยอันนี้ก็แรงเกิน อย่าเล่นกับน้องแรง ไอ้ซอยจุนี่มันแรงมากขนาดหายป่วยนะเนี่ยเพิ่งหายป่วยนะเนี่ย วิ่งจนหอบแล้วมันอะ เมื่อวานอาบน้ำให้อาบได้นิดเดียวมันจะงับเอา มันดุ ไอ้ซอยจุมันต้องไปอยู่สวนนะดูดูมันดูมัน โอ้โหเล่นน้องโอ้ยน้องจะไม่รอดแล้วน้องไม่รอดแล้วเข้าบ้านนี่นี่นี่ เออนี่จะกัดคืนแล้วนะ จะเล่นแรง จะเล่นแรงเล่นแรง อืมนี่เล่นแรง เข้าบ้านไป อยากเล่นอยากมีเพื่อนอยู่เอออยากมีเพื่อนอยากมีเพื่อนเหมือนกัน เออยังดีหน่อย ใช้เสียงขู่เอาเหรอ เสียงเอา เออเออเออเล่นกับน้องดีๆเออ เออให้น้องกัดด้วยเออถ้างั้นอ่ะแลกกัน <laughs> ไม่ได้ อันนี้มันใจไม่ค่อยดีเท่าน้องน้องใจดีอย่างนั้นน่ะใจเย็นกว่า อืม อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าอย่าแหยม อย่าแหยมนะเห็นว่าตัวเด็กๆใช่ไหมอืม <laughs> หนีดีกว่าเออเข้าบ้านไป ยังอยากอยากเล่นอยู่ ยังอยากเล่นอยู่เหรอเออเออเออโอ้โอ้โอ้จะให้แม่ช่วยเหรอไม่ได้ เก่งทำเองเลยเอาเอาสู้เองเออ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นด้วย เดี๋ยวก็ติดต้นไม้ <laughs> นั่นแหละว่าแล้วเชียว จะหาแม่โอ้ย จะให้แม่ช่วยเหรอแม่ก็ไม่เคยสนใจลูกเลย ตายตายตาย ตายตายตาย ตายแน่ไอ้ปะครับ ตายแน่ <laughs> โอ้ยโดนเขาเน้นไว้อ่ะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ แม่แม่ช่วยด้วยบอกแม่บอกแม่สิให้แม่ช่วย ไม่ไม่ไม่บอกแม่ช่วย โอ้ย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  ไปไหนจะหนีไปไหนไม่ได้เลยโอ้ย แม่มันจะช่วยอยู่นั่นน่ะ จะหนีเข้าบ้าน <laughs> มีทางเดียวเอ้ยไม่ไม่หนีไม่ไม่หนีไป ให้แม่ช่วยอ่ะ น้องทำตัวขนพองป่ะน่ะ มันแมวไหม กัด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  ใช่ย่อยเลยอะ นึกว่าจะไม่นั่นแล้วใช่ย่อยเหมือนกันนะไอ้ตัวเล็กอะ <laughs> นี่แหละ